สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านครับผม <laughs> คลิปนี้เจอกันที่สวนยางไร่ทัชนนท์ เหมือนเช่นเคยครับ สายๆในพี่น้องวันนี้แปดโมงกว่าแล้วครับเมื่อคืน ว่าได้กรีดเนาะฝนตกฝนตกช่วงห้าโมงเย็นมันเปียกไปเลยครับ ผมมาหอด หอดมาหอดดึกๆสามสี่ทุ่มมันเปียกเปิดก็เลยบ่ได้กรีดครับก็เลยนอนเฝ้ามันจนยาว <laughs> จนเช้าเลยครับยางม้วนนี่หยุดไป กรีดรอบที่แล้วเนี่ยตั้งแต่วันเย็นวันศุกร์ที่แล้วครับวันนี้ก็ ศุกร์อีกรอบนึงแล้วครับ ผมหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเต็มๆครับ หนายางมันจะเริ่ม มีเส้นดำๆพี่น้อง เส้นดำๆตรงนี้มันปิดลูกไปลึกครับ มันจะปิดท่อน้ำยางลงไปลึกเนาะ เขากลับมากรีดมากรีดอีกรอบนี่กะ ต้องกรีดให้หนาขึ้นครับพี่น้อง กรีดขี้ไม้ให้หนาขึ้น เพื่อที่ได้ตัด ตัดไม้ที่มันเริ่มแห้งนี่ครับ ลงไปลึกๆ เพื่อให้ถึงท่อน้ำยาง หลายๆครับผมยางออกดีๆครับผมเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างนึงคือเพื่อตัดเส้นสีดำออกที่เป็นเป็นแห้งๆนี่ออกเพื่อ ป้องกันการลงของราดำเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ กรีดหนานิดนึงครับ หนาประมาณเหรียญห้า นี่ครับพี่น้อง เอาอย่างเขาจะไหลไว้ไหลดีครับผม ไปครับไปต่อ มีแดดซอง <laughs> มีแดดซองพี่น้องมีแดดซอง นี่ครับ ต้นที่บางต้นกับมีบางต้นกับบ่มีครับบางต้นก็เป็นนะเป็นสีดำๆเนาะ กีกหัวครับพี่น้อง สวยเลยสวยเลยครับ ไปต่อครับผม ไปต่อครับไปต่อ ไม่มีตากล้องพี่น้อง พรุ่งนี้วันเสาร์ถึงจะมีตากล้องครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ครับบ่มีครับ ต้นใดที่บ่มีเส้นดำมันก็กรีดปกติแหละครับ ก็อาจจะหนา หนาอยู่แหละแต่บ่หนาเท่าต้นที่มีเส้นสีดำๆเนาะครับเนาะพี่น้อง กรีดบางก็ออกดีเหมือนกันแหละครับ ประหยัดหน้ายางด้วยครับ กรีดหนาก็เปลืองครับเพื่อนพี่น้อง เปลืองหน้ายาง แดดจำเลย กี่ครับ แล้วก็หมุนมีดครับ บ่ได้กรีดหลายมือพี่น้องเพิ่งได้มีดแรกครับหลังจากที่เก็บขายกันไปครับ <laughs> เก็บขายวันอังคารพี่น้อง พุธพฤหัสศุกร์จนว่าวันศุกร์ผมจึงได้มาเปิดมีดแรกนี่ครับ ผลดีครับพี่น้องเอ้ย ดีว่าเฮาอยู่บนเนินเขามันบ่มีน้ำมันบ่ท่วมครับก็คือ แถว หอมร่องน้ำเนาะ ร่องห้วยร่องหยังก็น้ำท่วมแล้วครับพี่น้องนาด้วงครับ บ้านท่าสวรรค์ท่วม ไปนะครับผม ตัวนี้มีสองหน้าพี่น้องหน้าสองหน้าบนก็เปิดไว้แล้วครับนี่ เปิดแล้วเปิดไว้รอเพื่อ หน้านี้ลงเพื่อให้ดำ <coughs> หน้าบนออกดีก็ปิดแล้วครับปิดหน้าบนไว้แล้วก็ปิดหน้าล่างอย่างเดียว ขออนุญาตขีดหน้าบนก้อนพี่น้อง กล้องก็ถึงครับ ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับอย่าลืมเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดแชร์ให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนำกันในไลน์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกๆการรับชมครับพี่น้องผม สวัสดีครับ ถึงคลิปหน้าครับ